สวัสดีครับ พี่น้อง มนชีวิตคนไตต่างแดนกับน้องลินครับ วันนี้มนจะสอนน้องลินทำแกงอ่อมม้ามนะฮะ แล้วก็ซึ่งจะใส่กับเนื้อพวงนมวัวด้วยนะ แล้วก็มีไส้ มีมันด้วย แล้วก็นี่ครับ อันเนี้ยเราก็ต้องไปผัดให้มันหอมๆ ก่อนนะฮะ นี่คือทำแกงอ่อม แกงอ่อมเขา อ้าว มนลืมไปแล้ว หรือว่าใส่ใบแมงลัก หรือว่าใส่อันนี้ก็ไม่รู้ แต่ว่าแซ่บอย่างแน่นอนนะครับ เนี่ย ลองไปดู วันนี้มีหมุนเจ้าทากเข้ามาเลยนะ นี่นั่งอยู่นั่นนี่ เอาเจ้าหมุนเจ้าทาก สวัสดีครับไหน สวัสดีครับไหนดูก็ได้
สวัสดีครับ
<laughs> ไปที่โรงเรียนเขา ที่นี่เขาบอกว่าอะไรนะ ไปเมืองไทยอะไร เขามาตรงเขาก็ตัดทิ้งเลย <laughs> อันเขาเดี๋ยวว่าเขาตัดทิ้งไปเลย มาใจอุ่น ปันอายกินพ่องแหละ ขอบอีดมาก็ มันเจ้าทากก็เลิกยาเสพติดกันแน่วะเนี่ย <laughs> ใส่ครับพี่น้อง ปั๊บ ใส่น้ำมันนิดนึง เนี่ย แกงอ่อมประเทศไทยใหญ่เนี่ย น้ำล้างครกครับ มา ใส่น้ำมันก็คน อะไรต่างๆ มันก็ใส่ลงไปในหม้อแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดนิดนึง แล้วก็ค่อยเอาเนื้อใส่ลงไปนะครับ ที่เป็นตับเป็นอะไร เทลงไปในน้ำข้นๆ เลยนะครับ มีทั้งมัน แล้วก็มีทั้งเนื้อพวงนวม แล้วก็ตอนนี้มนก็จะใส่ ถ้ามันเดือดแล้วมนก็จะใส่ผักลงไปครับ มันหีจะลายหน่อยนะ กลับมา เมื่อใส่ผักลงไป ใส่เนื้อลงไปแล้วครับ มีทั้งพวงนมวัว แล้วก็มีทั้งม้าม แล้วก็มีทั้งมัน แล้วก็เดี๋ยวมนก็จะ ถ้ามันเดือดแล้วมนก็จะใส่ผักลงไปครับ มนก็เพิ่มความเผ็ดลงไป ถ้าเกิดว่าใครอยากกินเผ็ดนะ ก็กินแบบเป็นเม็ดเลย เพราะว่ามีน้ำอุ่นกับเจ้ากองรสแซ่บเข้ามาร่วมงานด้วย ก็เลยแบบว่าไม่ต้องใส่เผ็ดมาก แต่ว่าถ้าเป็นเราเป็นคนแก่แบบนี้แล้ว เราต้องกินแบบนี้เลยครับ แต่รอให้น้ำมันเข้มข้นอีกนิดนึงก่อน ค่อยใส่ผักตัวนี้เลยนะครับ นะครับพี่น้อง ตอนนี้เดือดได้ที่แล้วครับ มนก็จะใส่ผักลงไปนะฮะ ฮึบ นี่ แล้วผักก็ใส่ทั้งต้นแบบนี้ แต่ว่าเราเอาความหอมมันไปด้วยนะ เราไม่ได้แบบกินจนขนาดนั้นนะครับ แกงอ่อมเนื้อพวงนมวัว แล้วก็มีม้ามด้วยครับ มันก็มันๆ มันก็อร่อย นี่ ไปกินกันครับ พี่น้องชั่ว ในวันนี้ สวัสดีค่ะนะ น้ำมูล
ไหนครับ
อ๋อ เปิ้นว่าครับก็ว่าครับ เปิ้นว่าค่ะนี่เหรอ มาตักละมั่งก็เท่าไว้ <laughs> เท่าเขาได้เตี้ยว่านะ แกงอ่อม แกงอ่อม อร่อย ทั้งไขมันทั้งสังนี่
ลุง ว่าลุงเอามากินนี่เหรอ
เนี่ย เอาก็ตักออก ลูกก็มีมือน่ะ ใครหังก็ตักออกแหละ เอามือ เอาเจ้าตักออกแหละกอง เอาเจ้าตักออกแหละ แล้วเกี่ยวกัน ค่อยกินเอา ค่อยกินตับมันหรือละ มันจะตับมันเป็นหมามันนี่น่ะละนี่ เนี่ย ใส่ลอยแบบนี้ อร่อย กินแบบบ้านๆ นะครับพี่น้องเนาะ
ยามกินเลยใช่ไหม
บ่ยามกินก็กินแหละ ถ้าว่าอยู่มาหมดน่ะ ยามกินใช่ไหม เดี๋ยวมันจะเหลือเอิดเหี่ยว อันเพียละเอียดมาพินใส่สามลูกก็พอเหมาะ สักอะ สัก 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 เนี่ย มันถ่ายคลิปนะ กินให้สวยๆ แล้วๆ อะ ค่อยได้ผูกอ่ะ
จะลากแค่
ปองอยู่ในนี่เลยครู
ตัวของเนี่ย
มันน่ะ เขาได้กลางกำลังไปมืดมันน่ะ มา เดี๋ยวมา เอาช่วยมันกัน กลางเตออันมาแค่นั้น เดี๋ยว เอา ไม่บอง กว้างเสือมาว่ามีกำมีเอามันสมมติแล้วบอกว่ามี ถ้ากินข้าวมันก็ละมั่ง แต่ว่าเต้นๆ จอยกันห้องจังว่าคือ
เอาหน้าซ้ายตั้งแต่หาป่ะ เพราะว่าသူၶႂ်ႈလႆႈလုၵ်ႈၼွင်ႉလႄႈဝႃႈ ဢဝ်မေးၼႃႇ ပေႃးၶဝ်ဢေႇယဝ်ႉဝႃႈ။
မၼ်းမႃးႁိုဝ် မႃးဢီႈၼေႃႈ။
လၢတ်ႈမူတ်းယဝ်ႉ ဢဝ်ဢၼ်ၵၼ်မႃး မၼ်းဝႃႈၼၼ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇႁႂ်ႈၵၼ်ဢဝ်။
ၵေႃႈမီးမၢၵ်ႇၶွင်ၵိၼ်ဢေႃႈၵေႃႈ ၵေႃႈမီးမၢၵ်ႇၵိၼ် တူဝ်မၼ်းဝၢင်းႁဝ်းယူႇမူတ်း ဢဝ်မိူၼ်ၼႆလႃႈ။
ၽဵတ်း။
ၵေႃႈပီႈၵွင်ၶဝ်ႁၢင်ႈလီပၢင်။
ႁၢင်ႈလီၼႃႇ တၵ်းၼမ်ႉသဵင်ႈလႆႈ ၼမ်ႉမႃး သဵင်ႈလႆႈၼႃႇ။
တၼ်းၼႆႉဝႃႈၽဵတ်းၼႃႇ ၽဵတ်းသႂ်ႇသၢမ်လုၵ်ႈဝႃႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉမၼ်းလႆႈတႅၵ်ႇၼႃႇ ပေႃးမၼ်းသႂ်ႇတင်းလုၵ်ႈမၼ်းၽဵတ်းဢႃႈ။
မူတ်းတွင်ႉသူမ်ႈၽဵတ်းၽဵတ်း မႂ်းတၢင်းၵိၼ်လႆႈ။
လႄႈၵေႃႈ တီႈၼႆႈ ၶဝ်ၵေႃႈလႄႈၼႃႇ ပေႃးၶဝ်ၵိၼ်ဢိမ်ႇမႃးငႆႈ လႄႈၵေႃႈ ယၢင်ႇၶၼၢတ်ႈၼႆႉ ယမ်ႉမိူဝ်ႈၵႆႈမႃးဢွၼ်ၵိၼ်လၢႆၵေႃႈထူင်ၼႃႇ။
ဢၼ်ၼႆႉၽဵတ်းဢိတ်း။
ၵေႃႈဢမ်ႇတွင်ႈမႆႈ ယႃႇပေၵိၼ်။
ဢမ်ႇတွင်ႈမႆႈလႄႈ။
ဢမ်ႇတွင်ႈမႆႈၵေႃႈ တေႃႇဢၢႆႈမႃးၵႂႃႇ။ လႄႈၵေႃႈ တေဢမ်ႇလႆႈၵိၼ်ထႅင်ႈၼႃႇ။ ၵေႃႈလႆႈၵိၼ်ယၢပ်ႇၼႃႇ ယူႇၸွမ်းၵၼ်ယၢပ်ႇဢိူဝ်ႈ။ ၵေႃႈယင်းၵိၼ်ၶဝ်ႈမုၼ်းယၢပ်ႇပၼ်မၼ်းၼႃႇ။ ၵႆႇသဵင်ႈသွင်ႁဵင်ဢႃႈ။ ၵေႃႈလႆႈယိၼ်း လႆႈယိၼ်းၼႃႇ ၶဝ်ၸင်ႇလႆႈပိုတ်ႇလႄႈၶဝ်ႁႂ်ႈ ၶိုၼ်ႈမႃး ၶိုၼ်ႈမႃးၼႃႇ ပွင်ႇ ဢၼ်ၶႃႈပႃးလူး ဢဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇဝႆႉ ဢၼ်ၶၢဝ်ၶၢဝ်ၼႃႇ ဢၼ်ပဵၼ်ၶွင်ပူမ်ဢႃႈ။ ၸၢင်ႈဢွၵ်ႇၼေႃႈ ယဝ်ႉ ဢွၵ်ႇၼၼ်ႉၼၼ်ႉ ထႃႈၵွၼ်ႇၼေႃႈ ပေႃးၸၢင်ႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈသူႇမႃးလႄႈ မႃး หมอเขาไม่หิว เขากินข้าว เขากินขนมแล้วก็กินไข่ไก่แหละ ก็เลยไปให้หมาไป ตั้งแต่ไปอยู่ประเทศไทยมารู้สึกว่าลื้อขึ้นนะครับ ของอะไรก็กินไม่เป็น มีปัญหาทางนี้นี่เลยก็ว่า
ช้อนน้ำเล็กเลย
กำเปล่าอ่ะ
นะ แล้วก็ไอ้หอมหัว แต่คิดว่าเอได้ยังไงล่ะ แต่ละก็ว่าได้วะ กินให้เสียงเขานั่งแล้วมันเสียงได้
หนังเลยนะ
ၽဵတ်းၵေႃႈ ၽဵတ်းဢိတ်းမႃး။
ႁဵတ်းၶိတ်းၼႃႇ။
ၵိၼ်ၶဝ်ႈ။ ပေႃးလႆႈထၢႆႇၶလိပ်ႉယူႇ ႁူႉလႆႈမႃးပွင်ၼႃႇမႃး။ သဵင်ဢႃႈ ယူႇၼၼ်ႉၼၼ်ႉ မူတ်းယဝ်ႉၵမ်း။ ဝႃႈတူၺ်းၼႆ ဝေႇလႃးထၢင်ႇတီႈမၼ်းၼၼ်ႉၶိုၼ်ႈမႃးလူးဢႃႈ။ လႆႈၵႂႃႇယူႇၼႂ်းဝၢၼ်ႈၵူၺ်းၵေႃႈ မၼ်းယူႇၸွမ်းၵူၼ်းဢႃႈ။ ၸွမ်းမႃဢႃႈ။ ၸဝ်ႈပိူၼ်ႈထၢႆႇၶလိပ်ႉယူႇၼႆႉ ႁူႉလႆႈပွင်ႁႃႉ။ ၵမ်းၶဝ်ႈၼၼ်ႉၼၼ်ႉတႄႉ။ ပိူၼ်ႈဝႃႈ မီးလႂ် မီးလႂ်ၼႄႇ။
กินให้เสียง ครับ ผมเสียงตอกหูไหม มึงของเดียวนะ ล่ามเดียวแล้วนะ ไอ้บ้านดูเปิ้นน่ะ มันว่า เอาไว้นะ มันพูดใหญ่อีกหนึ่งมัน
เป็นไงก่อน
นี่ก็ได้ มันกูตัวเองว่านั่นนะ แกงอ่อมเนื้อติดมัน แล้วก็มีม้ามด้วย เผ็ดแซ่บ เผ็ดแซ่บมัน พอแล้วครับพี่น้อง นะจ๊ะ ข้าวหน้าเหมือนก็อย่า พอแล้วเนื้อที่มันกินได้แล้วนะ ยังเนื้อของมันตอนนี้เนี่ย ต้องมาซ่อนย่างเดียวเนี่ยนะ เสิร์ฟเอากองหมูนะ โอเคครับพี่น้อง มุนตาพี่น้องก่อนครับ ขอบคุณครับ พี่ละ